เงินผ่อน
ขั้นต่ำดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
ขั้นต่ำ ดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออเป็นเจ้าของโดรนละใช่ไหมคะผ่อนได้นานสูงสุดกี่เดือนลูก
ค่ะ ยี่สิบสี่เดือน
ยี่สิบสี่ เดือนเป็นไงครับผม
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
อ้าวสวัสดีนะครับนะฮะวันนี้วันที่สี่นะครับผมวันพืชมงคลนะครับฤกษ์ดีนะครับของของเกษตรกรหลายท่านนะครับก็สั่งโดรนให้ไปถึงหน้าบ้านเก้าโมงเช้านะครับผมนะฮะวันนี้ก็มีเซ็ตนะครับผมตัวนี้เลยนะครับเป็นตัว Easy Five นะครับผมเนาะ มีทั้ง เงินสดเงินดาวเลยนะครับผมเนาะดาวอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโอเคไหมครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผมใช่ไหมขึ้นตรงนี้เนาะโอเคนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับอ่าเซตพร้อมทำงานเลยนะครับแบตเตอรี่สี่ก้อนเครื่องชาร์จนะครับผมพร้อมไปทำงานเลยนะครับผมดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับผมไม่มีดอกเบี้ยนะครับผมอ่า อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเป็นเครื่องปั่นไฟไปด้วยนะครับผมนอกเหนือจากเซตที่เราจัดไปนะครับตัวลำแรกนี้นะครับก็เอาไปส่งที่สิงห์บุรีเนาะอ้าวเป็นเอาไปหว่านปุ๋ยโดยเฉพาะเลยนะครับผมจัดไปนะครับผมอิเคด้านะครับแล้วก็ จะมาเป็นตัวลำนี้นะครับไปส่งที่จังหวัด น่านเนาะน่านนะครับผมชุดพร้อมรบเลยนะครับเราก็จะแถมอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ไปกับเครื่องปั่นไฟอันนี้วีโกเทคเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมอ่าตัวนี้ไปส่งที่ไหนนะน้องดาวอ่า เข้ามาเข้ามา เออนะฮะสิงห์บุรีใช่ไหมตอนนี้ทำ เอ้ยไม่ใช่สิงห์บุรีอันนี้
อ๋อ อันนี้น่าน
อ่าน่านอันนั้นสิงห์บุรีนะครับผมแล้วเงินเงินผ่อนเราผ่อนง่ายไหม
ผ่อนง่ายค่ะ
ทำเรื่องกี่วัน
ทำเรื่องเพียงเจ็ดวันเท่านั้น
ไม่เกินเจ็ดวันเนาะแต่อันนี้อนุมัติสามตั้งแต่
ใช่ ภายในสามวันเลยค่ะ
สามวันแรก
ใช่
ใช่ไหมสามวันแรกเรา ไม่เช็คกระซิบไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับผมอ่า ต้องใช้ข้าราชการค้ำไหม
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องนะครับผมโอเคเนาะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบ
ค่ะ
เดือนนะครับผมอ่าดาวก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพันสามร้อย บาทดาว แล้วก็ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบ แค่นั้นเองนะครับผมสำหรับเซตนี้เลยครับหน้างานแล้วนะครับผมเอาไปทำงานได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะไปส่งอีก สองลำนะครับเป็น ดี เจ ไอ นะครับผมตัวนี้โอ้โหเป็นไงครับ
แบตครบเซตใหญ่เลยค่ะ
แบต ชุดใหญ่เลยเนาะนานๆจะมีคนเอาแบตสี่ก้อนนะส่วนมากจะมีเท่าไหร่แค่สามก้อนนะครับอันนี้ถือว่า
สามก้อน
ซุปเปอร์เลยนะครับผมแล้วก็เป็นลำตัว ที ยี่สิบ นะครับพร้อมถังหว่านด้วยเนาะเครื่องปั่นไฟเขาเอาตัวไหน
ค่ะ
V อ่าโลเวลนะครับตัวเก้ากิโลเลยนะครับผมจัดชุดใหญ่เลยตัวนี้ไปลงไหนอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์นะครับลำนี้ไปอุตรดิตถ์นะครับผมอ่าใกล้ๆกับศูนย์เรานี่เองเนาะนะครับอ่าแล้วก็มานี่พี่ใหญ่ สุดเลยชั่วโมงนี้นะครับผม โทรมา เมื่อวานก่อน นะครับมีเงินอยู่แค่นี้ อย่าอยากได้ชุดนี้ อ่าจัดให้ได้ไหม อ่าทำให้ได้ไหม
ได้
ทำให้ได้นะครับผมขาดเหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาไปก่อนเอออยากลดอยากแถมอะไรคุยกันได้เลยนะครับผมแต่อยากได้ของใหญ่เลยพร้อมถังหว่านนะครับเครื่องปั่นไฟใช้สิบสองกิโลเลยของคาวาม่า
ค่ะ ค่ะ คาวาม่า
สองสูบสามเฟสเอาแบบชุดใหญ่เลยเสียงนิ่มนวลเลยนะครับผมเป็นไงครับ
เสียงเพราะเลยค่ะ
เดี๋ยวบอกนะ ถ้าไม่สู้ก็บอกใจไม่ถึงนะพอสู้แล้วเดี๋ยวหนาวนะครับผมว้าวนะครับตัวนี้เรา ขอมาจัดให้เลยนะครับช่วยช่วยกันไปขาดเหลืออะไรบอกบอกได้นะครับมีเงินผ่อนไหม
มีค่ะ
มีนะแต่สองลำนี้สดหมดเลยนะครับแต่เงินผ่อนมีนะเงินผ่อน
สด ค่าต่ำดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
ขั้นต่ำ ดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เออเป็นเจ้าของโดรนละ ใช่ไหมคะผ่อนได้นานสูงสุดกี่เดือนลูก
ค่ะ ยี่สิบสี่เดือน
ยี่สิบสี่เดือนเป็นไงครับผมเนาะเป็นไงครับผมเรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อนของทั้ง แน็คโดรน แล้วก็ ดี เจ ไอ เลยนะครับผมนะการบริการเป็นยังไงครับของเรามีศูนย์มากกว่า ยี่สิบศูนย์เลยนะของเรานะครับผมทั้งภาคเหนือเลยเนาะรวมไปถึงโคราช
ยี่สิบศูนย์ เหนือแล้ว ค่ะ ภาค ภาคใต้
ปทุม
ใช่
แล้วก็เพชรบูรณ์
ค่ะ
เราก็มีนะครับผมอ่าแต่ภาคเหนือนี้เรา
ควบคุม
ครอบคลุมอยู่แล้วเนาะภาคใต้ไปได้ไหม
ได้ค่ะ
ภาคใต้ให้พี่เมาไปนะพี่เมาไปประจำที่ไหนนะสุราษฎร์นครศรี
พี่มาโคราชส่ง ค่ะ นครศรี
อ่าไปวันประจำอยู่แล้วนะครับผมเนาะใครสนใจนะครับอะไรเป็นไงครับแน่นไหมของเรา
เต็มบ้านเลย
แน่นมากเลยนะครับแบตเตอรี่
จะไม่มีตู้ใส่แล้วตอน
ไม่จะนะครับทำห้องเก็บอะไหล่นี้แบบแต่ก่อนเรามีห้องแค่ห้องเดียวตัวนี้ สามสี่ห้องไปแล้วนะครับยังเก็บอะไหล่ยังไม่พอเลยนะครับนะฮะแน่นจริงๆนะครับผม
สามห้อง
เอาละเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ อ่าหน้างานเลยเนาะนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับถ้านี้เป็นหน้างานแล้วเนาะใครอยากมีโดรนใช้เป็นของตัวเองนะครับโทรมาสายตรงที่เบอร์ผมก็ได้นะครับผมหรือว่าอยากจะโทรหาแอดมินเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโทรจะทิ้งเบอร์แอดมินไว้ให้ด้วยนะครับผมเนาะจะคุยกับแอดมินดาวนะครับผมนะฮะงานอะไรได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้หมดทุกอย่างงานเคลม
ได้
ได้ งานขาย
ได้
ได้นะครับผมเป็นไงจบจบที่คนเดียวนะครับผมเป็นหัวหน้าแผนกอะไรคะ <laughs> เยอะเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับหน้างานนะครับผมสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.
ฝากกดติดตามเพจโดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรนและช่องทาง YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนด้วยนะครับ